สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวนะคะ วันนี้จะชวนมาทำโยเกิร์ตรสน้ำผึ้งนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะ ใช้วัตถุดิบแค่สามอย่าง ใครชอบนะคะ ไปทำทานที่บ้านกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ง่ายๆวันนี้ใช้แค่สามอย่างนะ ก็จะมีนมแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็โยเกิร์ตหัวเชื้อรสธรรมชาตินะคะ ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เทนมจืดนะคะ ทั้งหมดนะคะ ลงไปในหม้อก่อนค่ะ ในส่วนของนมจืดสามารถที่จะใช้เป็นนมกล่องได้นะคะ นม ยู เอช ที หรือว่านมเรียนได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นใส่น้ำผึ้งนะคะ ลงไปเลยค่ะ วันนี้จะทำโยเกิร์ตรสน้ำผึ้งนะคะ ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ อันนี้สูตรนี้จะหวานอ่อนๆนะ ใครชอบหวานมากให้เพิ่มนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ ให้น้ำผึ้งกับนมเข้ากันก่อน จากนั้นค่อยนำไปตั้งไฟค่ะ ให้ใช้ไฟกลางในการต้มตัวน้ำนมนะคะ แล้วก็ให้คนตลอดแบบนี้จนเริ่มอุ่นไปทางร้อนนะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ใช้นิ้วนะคะ ล้างนิ้วให้สะอาด แล้วก็จุ่มลงไปก็คือไม่สะดุ้งนะคะ อุ่นไปทางร้อนนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ ถ้าตัวน้ำนมร้อนเกินไปจะทำให้ตัวหัวเชื้อโยเกิร์ตตายนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะตัวหัวเชื้อโยเกิร์ตเขาจะเจริญได้ดีในน้ำนมอุ่นๆนะคะ ใส่หัวเชื้อโยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาติแม่มิ้วใช้ของบังเกเลียนะคะ สามช้อนโต๊ะก็พอแล้วค่ะ ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำนมอุ่นนะคะ ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ จากนั้นให้คนนะคะ ให้ตัวหัวเชื้อโยเกิร์ตนะคะ เข้ากันดีกับตัวน้ำนมก่อนค่ะ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ จากนั้นให้ทยอยเทตัวน้ำนมอุ่นๆนะคะ แล้วก็ให้คนแบบนี้ตลอดเลยค่ะ จนตัวน้ำนมหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักฟองอากาศออกไปให้หมดนะคะ ถ้าใครไม่ตักใส่แก้วแบบแม่มิ้วนะ ตักฟองอากาศออกไปให้หมด แล้วก็หาผ้าขาวบางหรือพลาสติกหรือว่าฝานะคะ มาปิดเอาไว้เราจะพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมง จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สอง ชั่วโมงค่อยนำออกมาทานนะคะ ในระหว่างนี้ห้ามไปขยับเขย่าจะมีผลต่อการเซตตัวของหัวเชื้อโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่าทิ้งไว้นานเกินกว่า สิบสอง ชั่วโมงหรือว่า สิบ ชั่วโมงนะคะ จะทำให้มีรสเปรี้ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อโยเกิร์ตที่ทำได้กันค่ะ นี่เลยนะคะ เขาจะไม่ไหลเยิ้มตกลงมานะคะ สวยงามประมาณแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อข้างในกันค่ะ นี่เลย น่าทานไหมเอ่ย น่าทานมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอม กลิ่นน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อคือละมุนลิ้นนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ แนะนำให้ลองไปทำกันดูนะ วันนี้แม่มิ้วจะทานคู่กับกล้วยหอมนะคะ ใครจะใส่เป็นผลไม้อื่นๆ หน้าท็อปปิ้งโยเกิร์ตนะคะ ได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้จะทำแบบง่ายๆนะคะ ใส่กล้วยหอมนะ ใครจะบดแบบนี้หรือว่าหั่นสไลด์เป็นชิ้นๆแบบนั้นใส่ในโยเกิร์ตนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เมนูนี้ส่วนตัวแม่มิ้วชอบนะคะ ถือว่าอร่อยเลยนะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ลูกชายแม่มิ้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ต้องลองไปทำกันดูนะ ใครชอบอะไรก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ แต่งหน้านิดนึงนะคะ ให้สวยงาม แล้วก็พร้อมทานได้แล้วค่ะ ใครจะคลุกเคล้าให้ตัวเนื้อกล้วยผสมกับเนื้อโยเกิร์ตข้างในก่อนค่อยทานก็ได้หรือว่าจะทานแบบนี้ก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำลองไปทำกันดูเลยนะคะ ใครมีมะม่วงนะคะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงนะ ใครมีมะม่วงก็ใส่มะม่วงก็อร่อยมากๆเช่นกันค่ะ เมนูนี้ทานได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็ทานได้สบายใจนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานก็ไม่ต้องใส่ในส่วนน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะ ได้ความหวานอ่อนๆจากตัวกล้วยหอมแบบนี้ก็โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็แม่มิ้วจะเพิ่มนะคะ เมล็ดเจียเข้าไปนะคะ ก็จะมีโอเมก้าสาม หก เก้า แล้วก็ไฟเบอร์สูงนะคะ ใครชอบเมล็ดเจียก็ไปหาซื้อมาใช้ได้เลย หรือว่าใครจะใส่เป็นธัญพืชอื่นๆนะคะ เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ